สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับโบและรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการเปี่ยมรักเรสซิเดนต์ค่ะ โครงการแห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ในซอยแยกเทอดไท 33 นั่นเองค่ะ ตั้งอยู่ที่แขวงดาวคะนองนะคะ เขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร หรือว่านะคะเดินทางได้ง่ายมากๆ เพราะว่าอยู่บนถนนรัชดาภิเษกตรงข้ามกับเดอะมอลล์ท่าพระค่ะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะสำหรับโครงการแห่งนี้นะคะ นอกจากเป็นโครงการที่อยู่มานานแล้วนะคะ แต่ว่าเรื่องการเดินทางเนี่ยสะดวกสบายมากๆเลย จะวิ่งเส้นท่าพระก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปออกเส้นพระราม 3 ก็ได้ค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับ BRT สายสาทรอีกด้วยค่ะ ใกล้กับ BTS สถานีตลาดพลูค่ะ ส่วนห้องที่เราจะพาคุณผู้ชมไปชมนะคะ วันนี้ค่ะ ห้องนี้เรารีโนเวทใหม่หมดแล้วนะคะ ห้องจะเป็นยังไงตามขึ้นไปชมด้านบนกันค่ะ สำหรับห้องที่เราพามาชมกันวันนี้นะคะ ห้องนี้จะอยู่ที่ชั้น 8 ของอาคารค่ะ ห้องเลขที่ 125 ขนาดพื้นที่ห้องนะคะจะอยู่ที่ 34.44 ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้เราจะมี built-in furniture ไว้ให้ จะเป็นห้องนะคะที่มีขนาด 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ และก็มีระเบียงห้องค่ะสำหรับ built-in นะคะที่เราจัดมาให้ในห้องนี้ค่ะ มีทั้งชั้นวางทีวีนะคะ มีตู้โชว์ค่ะ และก็ด้านนี้เลยค่ะ เราจะมีมุมครัวไว้ให้ ซึ่งครัวตรงนี้นะคะ built-in ไว้ให้แบบจัดเต็มเลย สามารถทำครัวไทยได้เลยค่ะ แล้วก็นอกจากครัวตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถนะคะวางเฟอร์นิเจอร์เพิ่มเติม หรือว่าใครอยากจะวางเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างตู้เย็นนะคะ หรือว่าจะวางเป็นเตาไมโครเวฟบริเวณตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ให้แบบเหลือๆเลยค่ะถัดมาค่ะฝั่งตรงข้ามกันนะคะ ก็จะมี built-in เป็นตู้เสื้อผ้าไซส์ขนาดใหญ่สูงถึงเพดานห้องเลยค่ะ และที่ติดกันเลยค่ะก็คือมุมของห้องน้ำนั่นเองค่ะ ห้องน้ำที่นี่นะคะ เรามีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันเลย และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ห้องนี้รู้สึกโปร่งและก็โล่งมากๆ เพราะว่าติดกันค่ะจะเป็นพื้นที่ของระเบียงห้อง ซึ่งตรงนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถเปิดประตูกระจกแบบนี้ รับแสงและก็ลมธรรมชาติได้ สามารถทำเป็นพื้นที่ซักล้างได้อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของการเดินทางไปยังโครงการคอนโดมิเนียมเปี่ยมรักเรสซิเดนซ์โดยเริ่มต้นจากสะพานพระราม 3มุ่งหน้าทางตะวันตกเฉียงใต้ ไปตามถนนรัชดาภิเษกประมาณ 1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยรัชดาภิเษก 5 ขับตรงต่อไปตามทางอีกประมาณ 400 เมตร แล้วเลี้ยวขวา ขับตรงต่อไปอีก 200 เมตร แล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงต่อไปอีก 50 เมตร โครงการจะอยู่ทางด้านซ้ายมือครับ
และสำหรับที่นี่นะคะกับโครงการเปี่ยมรักนะคะ ใครที่สนใจอยากจะเป็นเจ้าของห้องนี้ค่ะ งบประมาณแค่ 1 ล้านต้นๆ เท่านั้นเองค่ะ สามารถสอบถามพวกเราได้เลยค่ะ ผ่านช่องทาง Facebook J Asset Management หรือว่าถ้าอยากจะเข้ามาชมที่นี่นะคะ ดูวิดีโอแล้วยังไม่หนำใจ อยากจะลองติดต่อนะคะ เพื่อเข้ามาชมสถานที่จริง นัดหมายกับพวกเราได้นะคะ ผ่านช่องทาง Facebook หรือว่า J Asset Management ของเราทาง YouTube Channel นั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เรายังมีทรัพย์มือสองให้คุณผู้ชมได้เลือกอีกมากมายค่ะ ทั้งบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียม อาคารพาณิชย์ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาของโบแล้วค่ะ เจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ